หัวแบบนี้เขาเรียกว่าหัวแบบ XLR มันน่าจะเข้าตรงไหนได้ <laughs> ดูสิมันมีสามขาใช่ไหมมันน่าจะเข้าตรงไหนได้
เหมือนนี่เลย
นั่นแหละใส่เลยเอาใส่คู่ไหนก็ได้ ตึงกึ๊บกดลงไปอันนี้ก็เหมือนกัน กดลงไปละทีนี้เราก็จะมาลองทดสอบเปิดเครื่อง ไฟเข้าแล้วอันแรกเดี๋ยวเรามาลดเกณฑ์ลงก่อนปรับลงสุดเลย แล้วก็ปรับ EQ ไอ้พวกนี้ให้เป็นแฟลตหมดเลยแฟลตคือไม่เร่งปรับไว้ที่ศูนย์ทั้งหมดโอเคเอฟเฟกต์ด้วยปิดเลย ลองเปิดสักเพลงสิ อู้สายนี้ดีมากขนาดยังไม่ได้เร่งเสียงมันยัง เสียงยังไปได้เลย ยังไม่ได้เสียงขึ้นทำไมมันดังแล้ววะ ทำไมเสียงมันไปแล้วล่ะเราต้องเอาขึ้นก่อนสิ ใช่ไหม แปลกมาก <laughs> ที่มันแปลกเพราะว่าเสียงมันจะมาได้ไงทั้งที่เรายังไม่ได้เอา slider ขึ้นเนี่ย
สไลเดอร์
นี่ใช่มันคือ slider เราเอาขึ้นแค่ไอ้ตัวนี้ slider ที่เป็น master ที่ปล่อยเสียงออกไปมันไม่ควรมีเสียงเพราะว่า เรายังไม่ได้เอาตัวนี้ขึ้น เราต้องเอาขึ้นแบบนี้ก่อน แต่พอเราปิดลงปุ๊บมันควรจะเงียบสิ เราปรับอะไรผิดหรือเปล่า เราลดลงหมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นความผิดปกติที่มิกเซอร์ของเราหรือว่ายังไงหรือว่าปรับยังไง ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะฮะ